ญาตหาที่วางก่อนนะคะ จะถ่ายรูปโอ้ยมีน้ำมือกล้องถ่ายรูปเลย โอเค จะควงเหรอแกว่งเท้า โอเค เที่ยวตามสบายเลย วันนี้มาบินที่ ชายหาด เขาเรียกว่าหาดทรายทองนะคะ จังหวัดตาก อันนี้ คุณหนึ่งเขา ขอไปบินเที่ยวแถวหมู่บ้านป่ามะม่วง กับหมู่บ้านชะลาดนะคะ วันนี้อากาศดี ลมหน้าเดียวนะคะ บินสบาย แต่ก่อนแถวนี้เขาดูดทรายขึ้นมาพื้นมันจะเป็นทรายนะคะถ้าเป็นสมัยก่อนมันก็ไม่น่าวิ่งขึ้นพาราเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวนี้เขาเอาหินคุกมาลง เนี่ยค่ะ มันเป็นหินคุก ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่หินคุกไหมนะ แต่แบบเขาเทแล้วมันแน่นไง มันสามารถที่จะเอาพารามอเตอร์มาขึ้นได้บินแบบสบายเลย พื้นที่มันกว้างด้วยนะคะ เหมาะกับการบินชมวิว จังหวัดตาก อันนี้เป็นบริเวณตรงหน้าเวทีนะคะ ที่เขาตั้ง โล่งกว้างทีเดียว ดูพื้นที่แล้วเหมือนจะไม่ค่อยเหมาะกับการบินเนาะ เพราะมันมีต้นไม้ใหญ่ๆ ขวางอยู่ แต่เราก็ต้อง ขอให้แบบลมมันได้จังหวะแล้วด้วยอะนะคะ เดี๋ยวขอตัดคลิปไปเนาะ เดี๋ยวมาถ่ายอีกทีตอนเขาลง